ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับ มาจะเจอกันนะครับในวิธีของการพูดเรื่องราวปัญหารถยนต์นะครับ ซึ่งผมจะพูดช่องนี้ และก็อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง Facebook ช่างเราใจลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับไปเจอผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยผมอัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปอัดอีกช่องหนึ่งนะครับไปถามได้พูดคุยกันได้นะครับในวิธีของปัญหารถยนต์นะครับ ผมจะตอบคำถาม กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการช่างยนต์นะครับอีกช่องหนึ่ง Facebook ช่างเราใจลื่นนะครับ FC ท่านหนึ่งนะครับถามเข้ามานะครับคุณสมชาติ สุประเสริฐนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับซึ่งเป็น FC กันนะครับ Mazda Magnum นะครับรถผม เวลาวิ่งหน้าส่ายขวาส่ายซ้ายนะครับ ช่วยบอกหน่อยครับว่าเป็นอะไรนะครับไปมาหลายที่แล้วนะครับไม่หายนะครับ Mazda Magnum นะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะตอบนะครับเป็นเรื่องที่240นะครับ คุณสมชาติก็บอกว่าครับพี่อยากฟังเร็วๆครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับจาก FC ท่านหนึ่งนะครับในวิถีของ รถยนต์นะครับปัญหารถยนต์นะครับ คือจุดแรกเนี่ยถ้า เข้าไปหาช่างเนี่ยถ้าวิ่งส่ายนะครับช่างเขาจะเช็คนะครับความหลวมของ ช่วงล่างนะครับว่าจะเป็นลักษณะนี้ยังไงนะครับ ยกรถขึ้นหรือ อาจจะไม่ยกรถขึ้นนะครับแล้วก็หาวิธีเช็คนะครับในการขยับล้อรถนะครับดูเพื่อเช็คความหลวมนะครับของลูกหมาก ต่างๆนะครับ พอ ขยับล้อปุ๊บเนี่ยขยับซ้ายขวาขยับข้างบนข้างล่างปุ๊บเนี่ย ช่างเขาจะ พอจะวิเคราะห์ได้นะครับ ทีนี้ไปมาหลายที่นะครับแสดงว่าช่างเนี่ยเขาขยับแล้วนะครับอาจจะแน่นนะครับอาจจะแน่นปึกเลยนะครับทั้งขยับด้านบนด้านล่างขยับด้านซ้ายด้านขวานะครับ อาจจะแน่นเลยนะครับลูกหมากต่างๆนานาอาจจะไม่หลวมเลยนะครับเพราะว่าไปหลายที่แสดงว่าหลายที่ก็ต้องบอกว่า โอเคคือมันไม่หลวมนะครับ ทุกอย่างแน่นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมาก ปีกนกล่าง นะครับ ลูกหมากปีกนกบนนะครับลูกหมาก ตัวติดล้อนะครับหรือลูกหมากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่หลวมเลยนะครับลักษณะนี้นะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับในวิถีของ การแน่นนะครับทีนี้มันส่ายได้ยังไงนะครับ ก็คือรถเนี่ยถ้าวิ่งส่ายปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีปัญหาแน่ปกติแล้วรถเนี่ย เราวิ่งไปปุ๊บเนี่ยปล่อยพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย มันไหลตรงเลยนะครับประมาณ50เมตร100เมตรมันก็ยังไหลตรงได้นะครับในวิถีของรถปกตินะครับ ถึงแต่อันนี้วิ่งส่ายนะครับคือถ้าปล่อยพวงมาลัยสงสัยจะลงทางนะครับ <laughs> ผมมองดูแล้วเนี่ยไม่จะอาจจะลงทางซ้ายหรืออาจจะไม่ลงทางขวานะครับลักษณะนี้นะครับทีนี้ จุดตัวสำคัญเนี่ยบางทีเนี่ยเราขยับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่รู้นะครับว่า มันอาจจะเป็นที่จุดนี้นะครับผมกำลังจะไล่จุดให้นะครับเพราะว่าถ้าบอกไปหลายที่แสดงว่าช่างเนี่ยหลายที่พวกเขาขยับแล้วล่ะเขาขยับแล้วล่ะในวิถีของลูกหมากนะครับตัวล่างตัวบนนะครับ ลูกหมากตัวติดล้อนะครับพวกลูกหมากแรกพวกต่างๆนานาเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ย ถ้าไปหลายที่นะครับช่างเขาจัดการหมดแล้วแหละนะครับในวิธีของผมสงสัยตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้นะเพราะผมเคยเจออยู่ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับในวิธีของมาสด้านะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวปีกนกล่างนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมันจะมีบูชปีกนกอยู่ตัวนึง บูชปีกนกล่างนะครับ ซึ่ง บูชปีกนกล่างเนี่ย หลายครั้งเนี่ยมันแตกนะครับบูชปีกนกล่างนะครับพอมันแตกปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้เอาออกยากเลยนะครับบูชปีกนกล่างตัวนี้นะครับของมาสด้านะครับตัวนี้จะเอาออกยากนะครับในวิธีของบูชนะครับซึ่งถอดยากนะครับ แน่นนะครับลักษณะนี้นะครับ บูชปีกนกล่างอันนี้คือปีกนกนะครับของใหม่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยบูชตัวนี้ลักษณะนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับบูชปีกนกล่าง ซึ่งนี่ตัวนี้ครับจะเป็นบูชตัวนี้นะครับอัดเข้าไปอยู่นะครับลักษณะนี้บูชตัวนี้แตกนะครับ ยางแตกนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับซึ่งเป็นไปได้นะครับเวลาวิ่งปุ๊บเนี่ยส่าย ซ้ายซ้ายขวาสายซ้ายสายขวายิงเวลาตกหลุมปุ๊บยิงดึงเลยนะครับตกหลุมนะครับตกหลุมข้างซ้ายก็ดึงข้างซ้ายตกหลุมข้างขวาก็ดึงข้างขวานะครับในวิธีของบูชปีกนกล่างแตกนะครับซึ่ง เจอนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนด้วยนะครับในวิธีของการวิ่งแล้วส่ายนะครับส่ายไปส่ายมานะครับอันนี้เราเช็คแล้วนะครับว่าล้อนี่ไม่หลวมนะครับลูกปืนล้อต่างๆนานานี่คือเราไล่เช็คแต่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ไปมาไหนที่แสดงว่าต้องไล่เช็คแล้วนะอย่างอื่นแน่นหมดนะครับลักษณะนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับบางทีจังหวะโยกปุ๊บมันไม่เจอนะครับบูทตัวเนี้ยถ้ามันแตกปุ๊บเนี่ยมันอยู่ข้างในนะมองไม่เห็นนะครับ บูทปีกนกล่างนะครับแล้วนี่นะครับสลักนะครับสลักตัวนี้ก็เกี่ยวนะครับ ปีกนกบนนะครับพวกนี้สลักพวกนี้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับเวลามันแตกมันรัวปุ๊บเนี่ยก็เกี่ยวนะครับในวิธีของ นี่นะครับมันเป็นบูทเหมือนกันนะครับบูทปีกนกบนนะครับ เป็นบูทนะครับไม่ใช่ลูกหมากนะครับบูทนะครับเพราะลูกหมากเนี่ยผมเข้าใจว่าช่างก็เช็คแล้วล่ะ นะถ้าปีกนกล่างปีกนกบนเนี่ยช่างก็เช็คหมดแล้วนะครับในวิธีของลูกหมากนะครับแสดงว่าไม่รวมนะครับนี่นะครับบูท เวลามันแตกเราจะเห็นนะครับอันนี้เป็นเหล็กนะครับข้างนอกเป็นยางนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยบริเวณยางของเหล็กปุ๊บบูทมันแตกนะครับลักษณะนี้เวลาวิ่งก็ส่ายนะครับปีกนกบนนะครับนี่เวลาวิ่งก็ส่ายนะครับ บูทนะครับนี่ผมจับไปที่บูทเลยนะครับบูทปีกนกล่างบูทปีกนกบนนะครับปีกนกบนมี2ตัวปีกนกล่างมีตัวเดียวตัวใหญ่นะครับ ปีกนกบน2ตัวนะครับนี่นะบูทตัวนี้นะครับปีกนกบนมี2ตัวซ้ายขวานะครับแล้วก็อยู่ในวิถีของสลัก สลักตัวนี้นะครับซึ่งยึดโยงกันอยู่นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ ปีกนกล่างคือตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยบูทตัวนี้มันอัดอยู่นะครับ ผมไม่จะไปหารูปนะครับแต่ มันได้ไม่งามนะครับก็หายากนิดนึงนะครับบูทตัวนี้มันอัดอยู่นะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นบูทตัวนี้มันแตกนะครับจุดหนึ่งที่ผมจะดูนะครับบูทนะครับเพราะลูกหมากปีกนกล่างปีกนกบนรู้แล้วแน่นตึบนะครับ แล้วก็ไอตัวไอลูกหมากช่วงล่างต่างๆนานานะครับดูแล้วเดี๋ยวแน่นตึบเหมือนกันนะครับเพราะว่าไปหลายที่นะครับผมก็จะอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับบูทตัวนี้นะครับ นี่นะครับบูทตัวนี้นะครับ1ตัว2นะครับปีกนกบนนะครับนี่ตัวนี้นะครับลักษณะนี้นะครับเป็นไปได้นะครับ แตก ทีนี้แตกข้างในมองไม่เห็นนะครับจังหวะโยกปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะโยกไม่รู้ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันต้องใช้แรงพอสมควรนะครับแรงที่รถกระบะนะครับกับแรงที่มือเราโยกเนี่ยปุ๊บมันต่างกันนะครับลักษณะนี้ เป็นไปได้นะครับตัวนี้เลยนะครับบูทเนี่ยปกติรถวิ่งสายซ้ายสายขวาตัวนี้เลยถ้าล้อไม่หลวมนะลูกปืนล้อไม่หลวมนะก็คือลักษณะว่าตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวช้าชัดๆนะครับนี่ไปหาคือที่ช้าเนี่ยไปหาภาพมานะครับของพี่ๆน้องๆในเพจนะครับผมก็ไปขออนุญาต หามานะครับบางท่านเนี่ยผมไม่รู้ผมก็ไปเอามาเลยนะครับนี่นะครับบูทตัวนี้1นะครับบูทตัวนี้2เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะครับปีกนกล่างนะครับนี่บริเวณนี้นะปีกนกล่างนะครับในลักษณะนี้ นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับบูทปีกนกล่างอันนี้บูท ปีกนกบนนะครับซ้ายขวานะครับแล้วบูทปีกนกล่างนะครับ จุดนี้เลยที่ผมให้ความสำคัญเพราะไอ้ปีกนกบนตัวนี้ช่างก็เช็คแล้วแต่ไปหลายที่แล้วเช็คชักแล้ว ไอ้ตัวปีกนกล่างก็เช็คแล้วนะครับเลยดุมล้อต่างๆนานาเนี่ยล้อไม่ขยับนะครับลูกปืนล้อไม่รวมนะครับเขาคงเช็คแล้วล่ะนะครับฝ่ายจะมาถึงจุดนี้ได้นะอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับยาวมานะครับสังเกตนะครับมันจะเป็นเหล็กเกลียวยาเนี่ย เหล็ก torsion bar นะครับซึ่งมันบังคับปีกนกตัวนี้อยู่นะครับปีกนกบนอยู่นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยถามว่าปัญหามันจะเกิดลักษณะไหนนะครับเด็ก torsion bar นะครับปัญหามันจะเกิดได้นะนี่ torsion bar นะครับตัวปรับนะครับ ตัวปรับไอ้ความ ขึ้นลงนะครับความสูงต่ำของรถยนต์นะครับเวลาเขาจะปรับขึ้นสูงความต่ำเนี่ยเขาจะไปปรับ torsion bar ตัวนี้นะครับเขาจะมีเกลียวน็อตนะครับปรับนะครับ ตัวนี้ มันจะมีจุดหนึ่งนะครับซึ่งเคยเจอนะครับโอ้โหหาอยู่ยานานเลยนะครับหาอยู่นานเลยนะครับคือ วิ่งไปปุ๊บส่ายนะครับแล้วบางทีก็นิ่งบางทีวิ่งไปปุ๊บส่ายแล้วก็บางทีก็นิ่ง นะครับวิ่งไปปุ๊บส่ายซ้ายส่ายขวาปุ๊บบางทีก็นิ่งนะครับหาอยู่นานนะหาไม่เจอนะครับเพราะทุกอย่างนี่ถอดออกมานี่แน่นตึบนะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งเกิดได้ยังไงนะครับตัวนี้มันเกิดจากตัวนี้นะครับเวลามันเกิดนะครับมันเกิดโอ้โห คือหาไม่เจอนะครับหาปัญหาไม่เจอนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหน เหล็ก torsion bar นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพนะครับผมไปหาภาพมานะครับซึ่งนึกได้นะครับนึกได้นะครับ ไปหาภาพมาเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นพวกก็เป็นห่วง พวกเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน็อตปรับ torsion bar เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นภาพนะครับมันจะมีเกลียวน็อตนะครับ ตัวนี้คือน็อตปรับ torsion bar นะครับ ให้ขยับ ตัวถังขึ้น ให้ขยับตัวถังลง ปรับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเวลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ยไอตัว torsion bar เป็นเหล็กบิดนี่มันจะเป็นตัวซับน้ำหนักการขึ้นลงนะครับของรถนะครับ ถ้าตัวนี้มีปัญหาปุ๊บเนี่ยนี่ torsion bar ตัวนี้ภาพนี้ครับ แม่กว่าจะหาภาพมาได้นี่ก็สนุกนะครับ นี่เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันไปอยู่กับปีกนกล่าง เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมันเหล็กยาวนะครับ ยาว ยาวมาถึงตัวถังนะครับ ตัวถังรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวคานนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวปรับอยู่ตัวนี้นะครับ ปรับรางปุ๊บทีนี้ไอ้ตัวนี้มันจะมี เฟืองนะครับ เฟืองสวมอยู่ เฟืองละเอียดสวมอยู่นะครับ หัวนี้กับหัวนี้นะครับ เวลามันจับปุ๊บเนี่ย มันจะสวมกับเฟืองละเอียดอยู่ นี่นะครับ ชัดชัดเลยนะครับ ภาพชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันยาวมาถึงตัวปรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีเฟืองสวมอยู่นะครับ ทีนี้ไอ้เฟืองตัวนี้ มันรูด เฟืองรูดนะครับ เฟืองมันรูด นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ นี่เหล็กนะครับ เหล็ก torsion bar นะครับ นี่ตรงนี้หัวเฟืองนะครับ หัวเฟืองมันนี่เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ นี่ หัวเฟืองนี่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเฟืองนะครับ สวมอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นเหล็ก torsion bar เหล็กยาวเลยนะครับ หัวเฟือง บนหัวแล้วก็ตัวท้ายก็มีหัวเฟืองนะครับ หัวเฟืองเป็นยังไง หัวเฟืองเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ หัวเฟืองมันนะครับ มันรูด หัวเฟืองมันครับ อันนี้สองอันนะครับ ซ้ายขวา อันนี้มันรูด หัวเฟืองตัวนี้มันรูด หลังจากเช็คอย่างอื่นแล้วนะครับ หัวเฟืองตัวนี้มันรูด นะครับ โอ้โห เนี่ยภาคใหญ่อะ นี่นะครับ ในวิถีของช่างนะครับ นี่นะครับ ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เฟืองหัวเฟืองมันสวมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ หัวเฟืองมันสวมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวปรับครับ หัวเฟืองอยู่ตรงนี้ มันเสียบเข้าไปแต่แล้วมันสวมอยู่ตรงนี้ มันรูด เหนื่อย หาไม่เจอ นี่นะครับ ในวิถีของวงการช่างก็คือมันหาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอจริงๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย โอ้โหพอเจอได้เจอปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่า โล่งนะครับ ยกภูเขาออกจากอกนี่หัวเฟืองนะครับ หัวเฟืองตัวนี้มันรูด นะครับ เขาบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ช่างเป็นไปแล้วครับ เป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้วครับ เปลี่ยนปุ๊บวิ่งปุ๊บนิ่งเลย นี่นะครับ คือปัญหานี่ไล่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับไล่ตั้งแต่ล้อลูกปืนล้อนะครับ ดุมล้อนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากปีกนกบนนะครับไล่มาหมดแล้วนะครับเพราะว่าไปหลายที่นะครับ แล้วก็บูชปีกนกล่างบูชปีกนกบนไล่มาหมดแล้วครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย แขนลงแขนแหลกนะครับไอ้พวงมาลัยกระปุกเปิดกระเปิดเนี่ยระยะพวงมาลัยปีระยะพวงมาลัยฟรีนี่ปุ๊บนี่ก็เกี่ยวนะครับระยะพวงมาลัยจะฟรีปุ๊บเยอะเกี่ยวนะครับเดี๋ยวอะไรมาหมดแล้วมันแน่นตึบสุดท้ายมาเจอตัวนี้นะครับ เหล็ก torsion bar นะครับ เฟืองรูด นี่นะครับ แล้วเฟืองรูดลักษณะนี้นะครับ เวลารถเนี่ยมันต้องใช้น้ำหนักนะครับ สมมติว่ายิ่งทุกหนักปุ๊บยิ่งส่ายนะครับ แต่ทุกเบาๆปุ๊บไม่ค่อยส่ายเท่าไหร่นะเพราะว่ารูดน้อยนะครับ แต่ถ้าทุกหนักๆปุ๊บเนี่ยน้ำหนักไปปุ๊บเนี่ยมันใช้น้ำหนักเยอะปุ๊บการโยกของตัวปุ๊บเนี่ยมันต้องใช้แรงนะครับ พอแรงตรงนี้ปุ๊บไอ้นี่เอามาอยู่นะครับ เฟืองตัวนี้เอามาอยู่เพราะมันรูดอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บมันส่ายนะครับ นี่นะครับ วิธีของรถนะครับ หาปัญหานะครับได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับได้ตั้งแต่ล้อลูกปืนล้อ ลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากปีกนกบนนะครับไล่มันหมดนะครับมึง คือมีอะไรไล่หมดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เจอนะครับ ลักษณะนี้นะครับในวิธีของปัญหารถยนต์นะครับลูกมงลูกหมากก็ไล่หมดนะครับ ปีกนกล่างปีกนกบนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย นี่นะครับ คือปัญหาของรถยนต์นะครับ ในวิธีของ นี่นะครับ พวกอลูหมานะครับแน่นตึบนะครับ พวกกองยาต่างๆนานาพวกเนี่ยแน่นตึบนะครับกองยาตัวนี้ก็ มีส่วนนะครับมีเนี่ยถ้าบูทมันหลวมปุ๊บก็ส่ายเหมือนกันนะครับ บูทหลวมปุ๊บก็ส่าย แต่ผมเข้าใจว่าก็ไปมาหลายที่นะครับ ช่างก็เช็คหมดแล้วล่ะนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวในนะครับ ตัว ที่ผมว่ามาเนี่ยเป็นตัวในสุดนะครับ ซึ่งมันจะมีผลกับการโยกส่ายนะครับ เน็ก torsion bar นะครับ ไม่รู้นะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมไล่สุดท้ายแล้วไล่เนี่ยไปเจอตัวนี้นะครับ พวกบูทเบิร์ดนี่ผมไล่หมดแล้วครับลูกบูทปีกนกล่างปีกนกบนเนี่ยคือไล่หมดแล้วล่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยไปเจอตัวนี้นะครับ เจอ นะครับอันนี้ torsion bar นะครับเหล็กยาวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไปเจอตัวนี้นะครับ มันรูด นะครับ พอรูดปุ๊บในจังหวะมันขยับนะครับแล้ววิ่งไปขยับ นะครับ ทุกหนักนี่ขยับเยอะนะครับแต่ทุกหนักไม่อะไรทุกหนักขยับเยอะนะครับเจ้าของเราก็บอกนะครับ ถ้าไม่ทุกก็ไม่ค่อยสายช่าง แต่ถ้าพอวันไหนทุกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเวลาวิ่งนี่แล้วไปเจอลูกเนินสั้นหน่อยนะไปเลยนะครับ นี่นะครับในวิถีของปัญหารถยนต์นะครับ แต่เราต้องไล่ตั้งแต่ล้อนะครับ พวกดุมล้อต่างๆเนี่ยหลวมไหมนะครับ พอหลวมปุ๊บลูกปืนขยับได้ปุ๊บล้อต่างๆล้อมันก็แฝงได้ล้อมันก็หลวมได้ มันก็พารถส่ายได้นะครับ เวลาเราไล่เราต้องไล่ไปทีละ step นะครับตีทีละจุดนะครับ ในวิถีของ ปัญหารถยนต์นะครับ เป็นลูกปืนล้อนะครับแล้วก็บริเวณปลอกเนี่ยมันหลวมไหมถ้าหลวมปุ๊บมันขยับได้ลูกปืนนะครับล้อก็ส่ายได้นะครับ แต่คิดว่าไปมาหลายที่ช่างก็จัดการหมดแล้วนะครับ ช่างก็ลื้อหมดแล้วล่ะในวิธีของเอาปัญหารถยนต์นะครับนี่ดุมล้อนะครับต้องดูนะครับดุมล้อเนี่ยหลวมไหมแต่เครื่องไม่หลวมนะครับพอไม่หลวมปุ๊บก็ไล่เดินไล่เลยนะครับไล่ตั้งแต่ ต้นเลยนะครับนี่ไล่ตั้งแต่ลูกหมากตัวล่างนะครับลูกหมากตัวบนนะครับแล้วก็บูทตัวนี้นะครับบูทตัวนี้แหละครับเพราะว่าดูจากภาพนะครับ เราจะเห็นนะครับ บูทตัวนี้พอดูจากภาพปุ๊บเนี่ยเราจะโอ้โหมันอยู่ข้างในนะครับลึกนะครับอันนี้ torsion bar นะครับไอ้ตัวนี้นะครับตัวที่ผมเจอคือตัวนี้ นี่ครับตัวนี้นะครับมันรูดนะครับ เกลียวมันรูดนะครับ เฟืองมันรูด เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเวลารถวิ่งวิ่งขยับขยมไปปุ๊บเนี่ยจังหวะ รูดปุ๊บเนี่ยมันบิดเลย ซ้ายขวาขยับได้นะครับ เวลาไล่ปัญหารถโอ้โหลักษณะนี้เวลารื้อลำบากนะครับจะเห็นภาพนี้ง่ายนะครับ แต่เวลารื้อเนี่ยบางทีครึ่งวันมาเผยยังไม่ออกนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งถอดยากนะครับ ในวิถีของรถยนต์นะครับ อะไหล่รถยนต์นะครับ บูชปีกนกล่าง ปีกนกบนนะครับดูตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูเหล็ก torsion bar นะครับ ลักษณะนี้นะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไปเช็คศูนย์นะครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเช็คศูนย์นะครับให้ศูนย์เขาจัดการนะครับแล้วก็บริเวณ พอเช็คศูนย์ปุ๊บเขาจะรู้นะครับจะจับจุดรู้นะครับพวกไอ้ยาหนวดกุ้งเอ้ยพวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเช็คศูนย์ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวศูนย์ก็ปรับให้นะครับศูนย์ในถ่วงล้อต่างๆนานาเขาก็จะปรับให้เรานะครับในวิธีของรถยนต์นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาไล่ปุ๊บต้องไล่ตั้งแต่แรกๆนะครับพวกนี้ต้องไล่ตั้งแต่แรกๆคือไม่ต้องไล่รวมเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ไล่เข้าไปสู่ ข้างในนะครับสุดปลายสุดนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับเพื่อที่จะค้นหาปัญหารถยนต์นะครับแมกนัมนะครับเวลาวิ่งแล้วส่ายนะครับ ต้องไปหาปัญหาลักษณะนี้อย่างที่ผมบอกนะครับคือเวลาไล่เนี่ยผมจะไล่ลักษณะนี้เหมือนกันเฮ้ยนี่มันแน่นเว้ยเฮ้ยนี่มันแน่นเว้ยเฮ้ยนี่มันแน่นเว้ยก็มันแน่นหนามันแน่นทุกตัวคือคุณไล่ตัวไหนก็แล้วแต่มันแน่นทุกตัวแต่สุดท้ายแล้วพอไปไล่ลึกๆปุ๊บเนี่ยโอ้ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับโอ้หายากนะครับไม่ใช่อะไรง่ายนะครับเวลาปัญหาหาปัญหานะครับ นี่นะครับ ช่วงล่างนะครับ ยิ่งเก่าก็ยิ่งหาปัญหาค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรนะครับนี่นะครับ ลูกยางหนวดกุ้งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นบริเวณนี้ก็เกี่ยวนะครับลูกยางหนวดกุ้งนะบางทีบางอย่างปุ๊บมันดึงพอมันดึงปุ๊บเวลาวิ่งปุ๊บพวงมาลัยปุ๊บดึงเลยซ้ายขวานะครับปล่อยพวงมาลัยดึงเลยนะครับลักษณะนี้ไปเช็คศูนย์ไปต่างๆนาศูนย์ก็จะปรับให้นะครับปรับองศาให้อะไรให้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าไปหลายที่แล้วคงจะทำหมดมาทำหมดแล้วล่ะนะครับแต่ก็ต้องลองดูนะครับทำหรือไม่ทำอย่างที่ผมพูดอธิบายให้ฟังนะครับนี่เป็นการเล่าเรื่องให้พวกเราฟังนะประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ได้มาเพราะประสบการณ์นะครับเพราะว่า จดจ่ออยู่กับปัญหานะครับมันหาไม่เจอนะครับคือปัญหาเนี่ยมันหาไม่เจอแต่แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ค่อยๆไล่ไปทีละขั้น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 จนถึงสุดท้าย ไปลงที่ เหล็ก torsion bar นะครับ เฟือง torsion bar มันรูดนะครับนี่นะครับเป็นปัญหารถอาการส่ายนะครับ ตอบคำถาม FC นะครับซึ่งห่วงใยกันนะครับในวิถีของปัญหารถยนต์นะครับจากประสบการณ์นะครับ ช่างซ่อมรถนะครับ เรียนรู้มาเกือบ30 ปีนะครับแล้ววันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังนะครับปิดอู่ไปแล้วนะครับประมาณสัก4 ปีที่แล้วนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังซ่อมรถตัวเองซ่อมรถของ ญาตินะครับพี่น้องเพื่อพวกมันฝูงนะครับก็ ไม่ได้รับจ็อบไม่ได้อะไรนะครับก็หาเวลามีความสุขกับการ อยู่กับปัญหารถยนต์นะครับไปดูนะครับไปดูนะครับแล้วก็ยังไงก็ พูดคุยกันนะครับแล้วก็ ฝากเรื่องราวมาถึงกันและกันนะครับตัวนี้นะครับสุดท้ายไปที่ตัวนี้นะครับ แต่ต้องไล่ตั้งแต่ต้นอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับเป็นการตอบคำถามนะครับห่วงใยกันครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ มาด้านะครับวิ่งส่ายตัวอื่นก็มีไม่จำเป็นมาด้าอย่างเดียวนะครับรุ่นอื่นก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ไปหานะครับไล่ตั้งแต่ที่ผมบอกนะครับล้อไม่รวมลูกหมากติดแขนล้อไม่รวมลูกหมากแหลกไม่รวม ลูกหมากปีกนกล่างไม่รวมลูกหมากปีกนกบนไม่รวมนะครับอยู่ๆมันวิ่งรถส่ายนะครับพวงมาลัยระยะฟรี ไม่รวมไม่ฟรีมากนะครับฟรีมากก็ส่ายนะครับพวงมาลัยนะถ้าฟรีมากก็ส่ายนะครับระยะฟรีของพวงมาลัยนะครับถ้าฟรีมากปุ๊บมันส่ายเลยนะครับส่ายไปส่ายมาอย่างเดียวนะครับประคองไม่อยู่นะเวลาวิ่งตอนอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับทุกอย่างถ้าทุกอย่างแน่นหมดปุ๊บเนี่ยเราต้องไล่ไปลึกๆนะครับบูทลูกหมากปีกนกล่างบูทลูกหมากปีกนกบนนะครับแล้วก็ตัวชาร์จบาร์นะครับต้องไล่ไปลึกๆนะครับ เจอแน่นอนครับถ้ามันมีอาการรถเนี่ยมีอาการปุ๊บเจอแน่นอน ยังไงก็เจอแน่นอนเพราะมันมีอาการบ่งบอกนะครับไม่ใช่อยู่เอ้ยมันไม่เจอไปนู่นไปนี่ช่างเขาบอกเช็คแล้วเช็คแล้วไม่เจอของแสดงว่าคุณหาตัวการมันไม่เจอดิเรื่องแสดงว่ามันมีปัญหาแน่นอนรถนิ่งๆเนี่ยปกติปุ๊บเนี่ยไปพวงมาลัยปุ๊บวิ่งได้50 เมตร100 เมตรมันยังนิ่งอยู่เลยนะครับมันไม่ลงซ้ายไม่ลงขวาคุณด้วยนะครับนี่นะครับเป็นการตั้งคำถามนะครับ FC ครับรักทุกท่านนะครับห่วงใยแล้วก็ขอบคุณมากนะสำหรับกำลังใจที่ให้กันมานะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามตั้งแต่ต้นยันถึงวันนี้นะครับ240 คลิปนะครับแล้วจะเจอกันเรื่อยๆนะครับในวิถีของปัญหารถยนต์นะครับขอบคุณครับ